ทีนี้ถ้าต้องการอยากได้รากฟันเทียมทั้งปากแบบติดแน่นล่ะ ทีเนี้ยก็เยอะเหมือนกันวิธีเริ่มตั้งแต่เราจะใช้โครงสร้างของครอบฟันและสะพานฟันมาผสมกันนะครับ เช่น สมมุติว่าขากรรไกรบนเราไม่มีฟันเลย เราอาจจะแบ่งซี่นี้ทำเป็นครอบฟันซี่เดี่ยว ตรงซี่นี้เชื่อมกันเป็นสะพานฟัน4ซี่หรือ3ซี่ แล้วเอามาผสมกันให้มันครบจำนวนซี่ฟันที่เราต้องการใส่นะครับ โดยมากส่วนใหญ่แล้วถ้าฟันหายไปในทางขากรรไกรเนี่ยใส่ฟันเนี่ยสัก 12 ซี่เนี่ยก็พอแล้วไม่ต้องไป 14 ซี่ เดี๋ยวรากฟันเทียมอาจจะใช้ประมาณ 6-8 ตัวก็สามารถจะทำได้ละแต่การทำแบบครอบฟันและสะพานฟันมาประกอบกันเป็นฟันปลอมทั้งขากรรไกรเนี่ยมันต้องการอะไรครับ มันต้องการกระดูก คือเราต้องใช้รากฟันเทียมตั้งหลายตัวเนาะเช่น 8 ตัวเนี่ย เราจะใส่รากฟันเทียมไป 8 ตำแหน่งเนี่ย ถ้ากระดูกเนี่ยเกิดตรงนี้ไม่พอ ตรงนั้นไม่พอเนี่ย เราจะเจอปัญหาแล้วว่าปลูกกระดูกก่อน การปลูกกระดูกอาจจะต้องรอนาน 4 เดือน 6 เดือน 8 เดือนก็แล้วแต่เคส มันทำให้กว่าจะได้ฟันเสร็จออกมาเนี่ย มันรอนาน มันใช้เวลานาน จึงเกิดการรักษาที่เขาเรียกว่า all on four ขึ้นมา